คุณโรมพยายามขับเคลื่อนเรื่องนี้บอกว่าเรื่องนี้ควรจะมีคำตอบสักทีกับคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง
รังสิมันต์โรม เนี่ย
คุณโรมเสนอให้กรรมาธิการพิจารณาในกรณีที่เกี่ยวข้องกับคุณบุ๊ก
ครับ
ทะลุวังเนี่ยผู้ต้องหามาตราหนึ่งร้อยสิบสองที่เสียชีวิตเนี่ย
อ่าอ่า
ว่าประเด็นนี้จะมีการนิรโทษกรรมไหมเพื่อไม่ให้คนที่เห็นต่างเนี่ยทางการเมืองซึ่งมีคดีความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองต้องเสียชีวิตอีกเห็นไหมล่ะ
อันนี้
ถามว่าตอนนี้แกนนำที่ถูกดำเนินคดีมีหลายหลายเนี่ย
โอ้อะไร
พาริศอานนท์ปนัสยา
อืม
พานุพงษ์จาดนอก
ครับ
เบญจาชินวัฒน์จันกระจ่างนวัฒน์เลี้ยงวัฒนาพรหมสอนวีรธรรมจารี
เออ ถูกคดีนะ
นะนี่ถูกคดีชูเกียรติแสงวงทุกนี้นะ
ครับ
ถูกต้องคดีกันหมดเลยครับกรรม
ครับตอนนี้นะฮะมีการพูดถึงว่าเฉพาะหน้าเนี่ย
อืม
หนึ่งหนึ่งสองจะอยู่ในนิรโทษกรรมหรือไม่แต่พูดถึงการคืนสิทธิ์ในการประกันตัว
ตอนนี้เรียกร้องกันสองอย่างนะครับผลอานิสงส์แรงกระแทกจากกรณีคุณบุ้งทะลุวังเนี่ย
ครับ อืม
หนึ่งให้บรรจุหนึ่งหนึ่งสองเข้าไปนิรโทษกรรม
ครับ
สองช่วยไปแก้ปัญหาหน่อยนั่นก็คือ
อืม
คืนสิทธิ์การประกันตัวให้กับบรรดาผู้ต้องขังผู้ต้องหาทางคดีหนึ่งหนึ่งสองครับ
ย้อนไปดูตอนหาเสียงจุดยืนทางการเมืองเกี่ยวกับคดีหนึ่งหนึ่งสองทันทีที่เราเป็นรัฐบาล
อืม อ่า
เราจะขอความเมตตาจากศาลที่มีน้องๆที่ไปติดคุกอยู่หรืออะไรอย่างเนี้ย
อ่า
ให้พิจารณาว่าอย่างไรต่อเนี่ยอันเนี้ยคือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยไม่ได้ความสุขเรื่องนี้มันต้องคิดว่าคนที่ฟ้องได้สำนักพระราชวังไหม
นี่คุณแพทองธารเป็นคนพูดหาเสียงในตอนนั้น
ถ้าเราเป็นรัฐบาลนี้ท่านนายกเศรษฐาตอนนั้น
อ่านายกเศรษฐาว่ายังไง
ถ้าเราเป็นรัฐบาลนะเรื่องแรกที่เราต้องต่อสู้คือการให้ประกันตัว
อืม
นะเพื่อที่ทางให้น้องๆจะได้ออกมาต่อสู้ได้อย่างเป็นธรรมและจะได้ไม่เสียการเรียนด้วย
ผลจาก การเสียชีวิตของคุณบุ้ง กลายเป็นแรงกดดันไปสู่ รัฐบาลเพื่อไทยที่ตอนนี้เริ่มมีเสียงเรียกร้องให้บรรจุ ผู้กระทำความผิดจากมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง เข้าสู่โหมดของร่างกฎหมายนิรโทษกรรมด้วย
โอ้นี่วันนี้กันมาที่การที่พิจารณาร่างกฎหมายนิรโทษกรรมนี่นะ
อืม ครับ
ก็มีการหยิบยกมีการคุยกันหารือนะ
ใช่
โอ้แล้วก็มีมวลชนกลุ่มหนึ่ง ไปถึงสภาเลยกดดันไปที่ กันมาธิการ
ครับ
นะทั้งเรื่องของการบรรจุ
อืม
ผู้ต้องหาในคดีหนึ่งสองเข้าเป็นส่วนหนึ่งของนิรโทษกรรมหรือพูดถึงการสิทธิประกันตัว
ครับ
เออของผู้ต้องหานี่ครับ
มาตราหนึ่งหนึ่งสองเป็นหนึ่งในแรงขับเคลื่อนของพรรคก้าวไกลครับ
ครับ
ที่จะเดินหน้า ให้ผู้กระทำความผิดหรือผู้ที่ถูกกล่าวหา ว่ากระทำความผิด มาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ย นะครับให้ผลให้มีสิทธิ์ในการประกันตัวให้มีสิทธิ์ในการแก้ปัญหาและนิรโทษกรรมถึงขนาดขับเคลื่อนเพื่อแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองครับ
การนิรโทษกรรมในความหมายของเอ็มนัตจี้เนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ความหมายคือการลืมหรือยกโทษในความผิดของบุคคล ที่ได้กระทำไปแล้วด้วยอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติหรือฝ่ายบริหารเป็นผู้ตรากฎหมายขึ้น
อืม ครับ
เพื่อยกเว้นความผิดหรือโทษไม่ว่าจะเป็นโทษทางอาญา
ครับ
ทางแพ่งทางวินัยรวมถึงโทษทางปกครองด้วย
อืม
ในเหตุการณ์ช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งครับ
อันนี้ความหมายนะแต่ตอนนี้ร่างของกฎหมายที่กำลังพิจารณาอยู่เนี่ย
อืม อ่า
เขาใช้คำว่านิรโทษกรรมเนี่ยเท่ากับ คดีที่มีแรงจูงใจทางการเมือง
อืม
คดีที่มีแรงจูงใจทางการเมืองคำถาม
อ่า
คดีที่มีแรงจูงใจทางการเมืองเนี่ย
ครับ
ผู้ต้องหาคดีหนึ่งหนึ่งสองเข้าข่ายไหมถือว่าเป็นแรงจูงใจทางการเมืองไหม
ตรงนี้เลยครับที่เขาถกเถียงกันใน
<laughs> นี่แหละครับที่ถกเถียงกันเนี่ยฮะ
กันมาธิการ วิสามัญ
ครับ
เพื่อพิจารณาและตรากฎหมายนิรโทษกรรมครับ
ครับ
ฝั่งหนึ่งบอกว่าการออกมาเรียกร้องและขับเคลื่อนและกระทำความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนั่นน่ะ ไม่เข้าข่ายมีแรงจูงใจทางการเมือง
ไม่ได้เกี่ยวกันแยกกัน
แยกกัน
การเมืองก็การเมือง
ใช่อีกฝั่งหนึ่งบอกว่า
หนึ่งหนึ่งสองก็หนึ่งสอง
มาที่เดินเครื่องขับ หนึ่งหนึ่งสองนั่นน่ะมันมีแรงจูงใจทางการเมืองและตอนนี้คนเหล่านี้
เออ เป็นเรื่องการเมือง
ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้กระทำผิดครับ
นี่ฮะอาจารย์ชูศักดิ์ศรีนิลประธานกรรมาธิการร่างพรบนิรโทษกรรมให้สัมภาษณ์วันนี้เลยนะครับผู้กระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองนั้น
อืม
ไม่ใช่คดีที่มีแรงจูงใจทางการเมือง
เห็นไหมล่ะ
<laughs> ไม่ใช่คดีที่มีแรงจูงใจทางการเมือง
เออ
อีกทั้งมองว่ากระบวนการละโทษควรใช้ก็
ละโทษให้ให้กับไอ้คนที่กระทำความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนั่นละ
อ่า ควรไปใช้เรื่องของพระราชทานอภัยโทษแทนดีกว่า
เห็นไหม
คือไม่ใช้อยากไม่เข้านิรโทษกรรมถ้าจะนั่นก็ไปเข้าขอพระราชทานอภัยโทษแทน
เออและควรมีเงื่อนไขอื่นๆตามมาด้วยคุณเห็นไหมล่ะ
เออเมียนใครมามันแยกไป
คือพูดง่ายคือประธานกรรมาธิการเนี่ยผลัก
เออ
ผู้ที่ถูกกล่าวหาหรือผู้ที่ต้องคดีความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองออกจากสารระบบในการยกร่างพรบนิรโทษกรรมครับ
เออ ไม่ไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยว
อ้าวเลขาเลขานุการกรรมาธิการนิรโทษกรรมบ้างล่ะครับเอ่อธนงเอ่อนิกรจำนง
วันนี้มีการประชุม
อ่าฮะ
กรรมาธิการกัน
ครับ
นะครับวาระพิจารณาคือรายละเอียดของการตราพรบนิรโทษกรรมว่าควรจะมีคณะกรรมการวินิจฉัยความผิด
อ่าฮะ
เพื่อการนิรโทษกรรมไว้ในร่างกฎหมายหรือไม่
เออ เออ
ไม่ได้พูดเรื่องหนึ่งหนึ่งสองนะ
เออ นี่คณะคณะกรรมการวันนี้
ใช่
วาระคณะกรรมการวินิจฉัยความผิด
เออ
ควรมีไหม
และจะพิจารณารายงานของอนุกรรมการ
ครับ
อนุกรรมาธิการที่ศึกษาและจำแนก ประเภทการกระทำประกอบการพิจารณาว่าเวลายกร่างตราเป็นกฎหมายนั้นน่ะ
เออ ครับ
มันมีเรื่องอะไรบ้างที่จำแนกว่าการกระทำนั้นเข้าข่ายนิรโทษกรรมครับ
เออนี่
อ่า
คณะกรรมการวินิจฉัยนะ
คณะกรรมการวินิจฉัย
นะ
คุณโรมเนี่ย
รองก็รองประธานเมื่อกี้ประธานแล้วมาจากเพื่อไทย
เออ
รองประธานมาจากฝั่งก้าวไกลคุณโรมรังสิมันต์โรม
คุณโรมพยายามขับเคลื่อนเรื่องนี้ นะครับ บอกว่าเรื่องนี้ควรจะมีคำตอบสักทีกับคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง
เนี่ย
คุณโรมเสนอให้กรรมาธิการพิจารณาในกรณีที่เกี่ยวข้องกับคุณบุ้ง
ครับ
ทะลุวังเนี่ย ผู้ต้องหามาตราหนึ่งร้อยสิบสองที่เสียชีวิตเนี่ย
อ่าอ่า
ว่าประเด็นนี้จะมีการนิรโทษกรรมไหมเพื่อไม่ให้คนที่เห็นต่างเนี่ยทางการเมือง ซึ่งมีคดีความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองต้องเสียชีวิตอีกเห็นไหมล่ะยก คุณบุ้ง ทะลุวังขึ้นมาเป็นกรณีเพื่อ ดึงผู้ที่ถูกต้องหาหนึ่งร้อยสิบสองออกมาให้อยู่ในข่าย
ซึ่งคุณรังสิมันต์โรมซึ่งเป็นรองประธานก็ยอมรับนะ
อ่า
ว่าการพิจารณาของกรรมาธิการเนี่ย
อ่า
ไม่ชัดเจนว่าผลการพิจารณานั้นจะรวมคดีความผิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองด้วยหรือไม่ถึงวันนี้ ตอนนี้เขาจะร่างจะจบกันอยู่แล้วเนี่ย
เออ
ถึงวันนี้ยังไม่ชัดเจนแล้วจะสรุป
ขนาดรองประธานยังไม่ชัดเจนนะคุณดูนะ คุณโรมบอกว่า
ครับ
ในบางกรณีพบว่าในการแจ้งกล่าวหาตอนนี้ในหนึ่งร้อยสิบสองน่ะนะครับ
ครับ
มันมีการกล่าวโทษมีปัญหาการใช้เป็นเครื่องมือกลั่นแกล้งทางการเมือง
นี่ นี่ก็คือเป็นการเมืองไงเพราะตอนนั้นเราเคยพูดว่าใช้ใช้มาตราหนึ่งสองในการทางผลทางการเมือง
อืม อ่า
คุณโรมพยายามแยกแยะให้เห็นว่าเกี่ยวข้องมีแรงจูงใจทางการเมือง
อ่ะแล้วตอนนี้ผู้ที่ต้องโทษต้องคดี ในมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ย
นี่ตอนนี้ผู้ต้องขัง
มีจำนวนเท่าไหร่
ผู้ต้องขังคดีทางการเมืองก่อนนะ
อืม
คดีทางการเมืองทั้งหมดเนี่ยสี่สิบสามเนี่ยนะ
อันนี้
ถูกสี่สิบสาม
ที่ต้องขัง
อ่าถูกจำคุกระหว่างต่อต่อสู้คดีนะคือเขาอยู่ต่อในสี่สิบสามเนี่ยยี่สิบเจ็ดคนยังต่อสู้คดีอยู่แต่อยู่ในในคุมขัง
อืม อ่า ถูกจำคุก
อ่า
อ่า
โทษฐานสูงสุดตอนนี้คือต่ำสุดเนี่ยหนึ่งปีสองเดือนสูงสุดยี่สิบเก้าปี
อ่า
นะ แล้วก็ในในยี่ในยี่สิบเจ็ดคนนี่นะที่ต่อสู้คดีอยู่เนี่ย
ครับ อืม
แยกเป็นนี้นะที่ต่อสู้คดีนะยี่สิบเจ็ดนะ
ครับ
สิบแปดเนี่ยคดีเนี่ยหนึ่ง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 สอง
อาญา อ่า
อ่ะอีกสองเนี่ยหนึ่งหนึ่งหก
อ่า
อันนี้คดีอื่นๆเช่นอาจจะคดีแบบพกอาวุธนอนในม็อบอะไรพวกนี้อันนี้อยู่เนี่ยเจ็ดเจ็ด
อ่า นี่ผมไปรวบรวมมาจากศูนย์ข้อมูลของตำรวจนะ
ครับ
ตั้งที่ที่ที่รวบรวมไว้ตั้งแต่ปี หกสี่ถ้าผมจำไม่ผิดนะหกสี่เรื่อยมาสามร้อยกว่าคดีครับ
เออ นี่เออใช่
นี่ ตอนนี้ศาลยกฟ้องในคดีหนึ่งร้อยสิบสองไปแล้วสิบเก้าคดี
นี่ ใช่
ลงโทษจำคุกไม่รอลงอาญาเลยสามสิบสี่คดี
สามสามสี่คดี
ลงโทษจำคุกแต่ให้รอลงอาญาเก้าคดี
อื
ยกฟ้อง แต่ลงโทษข้อหาอื่นไปเจ็ดคดี
เออ
นะครับลงโทษจำคุกจำเลยรายอื่นอีกสามคดี
นี่นี่
ตอนนี้ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวกี่กี่คน
มกราถึงเมษาหกเจ็ดเนี่ยยื่นขอประกันตัวคดีทางการเมืองเนี่ยสี่สิบห้าครั้ง
แล้วศาลพิจารณายังไง
ศาลยังไม่อนุมัติคดีเรื่องของหนึ่งสองกับคดีหนึ่งหนึ่งหก สามสิบหก
สามสิบหกครั้ง
ครั้ง คดีสืบเนื่องจากเหตุระเบิดวางเพลิงเนี่ยเก้าครั้งคดีละเมิดอำนาจศาลหนึ่งครั้ง
นี่เห็นไหมล่ะ
ครับอันนี้
ถามว่าตอนนี้แกนนำที่ถูกดำเนินคดีมีลายลายเนี่ย
โอ้อะไร
พาริศอานนท์ปนัสยา
อืม
พานุพงษ์จาดนอก
ครับ
เบญจาชินวัตรจันกระจ่างนวัฒน์เลี้ยงวัฒนาพรหมสอนวีรธรรมจารี
เออ ถูกคดีนะ
นะนี่ถูกคดีชูเกียรติแสงวงทุกนี้นะ
ครับ
ถูกต้องคดีกันหมดเลยครับ
ครับ
จึงมีเสียงเรียกร้องกันถามว่าแล้วมูลเหตุทั้งหมดมันเกิดขึ้นจากอะไรอ่ะ
นี่ แรงจูงใจทางการเมืองที่เข้าข่ายได้รับการนิรโทษกรรมดูตรงนี้แล้วกันนะ
อืม ดูจากไหน
สองพันร้อยสี่สิบแปดถึงสองพันร้อยห้าสิบเอ็ด
นี่กรอบกรอบที่
กรอบนะ
กรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาหาแนวทางการยกร่างพรบนิรโทษกรรม
ครับ
ยึดหลักมาตั้งแต่ปีไหนพี่บี
สี่แปด
สี่แปด
ก็คือการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรเข้าข่าย
อ่า
เข้าข่าย
นี่มีแรงจูงใจทางการเมือง
กฎหมายนี้ เรียกนี้มีความเป็นมีแรงจูงใจทางการเมือง
อ่า
และก็เหตุการณ์ชุมนุมใหญ่อีกครั้งหนึ่งตอนปี ห้าสิบ ถึง ห้าสิบสาม
ของ
ของนปช
น ปช
กลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ
มีแรงจูงใจทางการเมืองให้ออกมาชุมนุมครับ
และการชุมนุมอีกครั้งหนึ่งที่นำไปสู่การรัฐประหาร
อืม
รัฐบาลยิ่งลักษณ์เมื่อปี ห้าสิบเจ็ด
ของ
ของกลุ่มวันนี้ฮะกลุ่ม <laughs> กปปส
ก กปปสครับ
นะครับและมันมีช่วงตอนรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็มีชุมนุมนะพวกทะลุแก๊สทะลุอะไรจำได้ไหม
พวกทะลุแก๊สกลุ่มราษฎรไง
กลุ่มราษฎรตอนนั้นนะถึงปีหกสามถึงปัจจุบันเนี่ยก็มีอีกนะ
อ่า อันนี้คือมีแรงจูงใจทางการเมืองกลุ่มนี้
ครับ
อยู่ในฐานความผิดที่จะถูกยกร่างจำแนกประเภทออกไปอยู่ในพรบนิรโทษกรรม
ตอนนี้นะฮะมีการพูดถึงว่าเฉพาะหน้าเนี่ย
อืม
หนึ่งหนึ่งสองจะอยู่ในนิรโทษกรรมหรือไม่แต่พูดถึงการคืนสิทธิ์ในการประกันตัว
ตอนนี้เรียกร้องกันสองอย่างนะครับผลอานิสงส์แรงกระแทกจากกรณีคุณบุ้ง
ครับ
ทะลุวังเนี่ย
อืม
หนึ่งให้บรรจุหนึ่งหนึ่งสองเข้าไปนิรโทษกรรม
ครับ
สองช่วยไปแก้ปัญหาหน่อยนั่นก็คือ
อืม
คืนสิทธิ์ การประกันตัวให้กับบรรดาผู้ต้องขังผู้ต้องหาทางคดี หนึ่งหนึ่งสอง ครับ
ครับวันนี้ทางเนี่ยมีมีแกนนำหลายกลุ่มนะ
ครับ
เดินทางมาที่ รัฐที่รัฐบาล
ที่ทำเนียบรัฐบาล
เรียกร้องเนี่ยเรื่องสิทธิประกันตัว
ไปยื่นหนังสือต่อศูนย์รับเรื่องราวร้องเรียน
ครับ
ตอนนี้มีนี่มีคุณอะไรนะเอ่ออะไรนะเชื้อพานอ่ะ
อ่า
อ่าเป็นคนรับมอบนี่คุณสมคิดเชื้อคง
เชื้อคง
อ่าอ่า
ใช่
รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองรับหนังสือ
ครับ
ถึงที่ร้องเรียนกันเรื่องนี้
ครับ
ปัญหาว่าด้วยเรื่องนิรโทษกรรมสิทธิประกันตัวเนี่ยก้าวไกลเขาเคลื่อนยังไงล่ะพี่วี
คือตอนนี้เหมือนกับว่าก้าวไกลก็พอรู้นะ
อ่า
ว่าในร่างพรบนิรโทษกรรมที่จะออกเนี่ย
ครับ
โอกาส โอกาสที่หนึ่งคดีผู้ต้องหาคดีหนึ่งสองเนี่ยถูกบรรจุเนี่ย น้อยมาก
อืม
เมื่อกี้คุณโรมรองประธานสภายังพูดเลยเพราะฉะนั้นจะเห็นก้าวไกลตอนหลังก็อีกเคลื่อนไหวอีก step หนึ่ง
ครับ
ตามที่หัวหน้าพรรคพูดเนี่ยก็คือเรื่องของปมสิทธิ์ประกันตัวเนี่ยแหละ
อ่า นี่ไง
วันนี้
ตอนนี้ก้าวไกลเดินหน้านิรโทษกรรมไม่ได้มามุ่งเน้นในเรื่องของสิทธิการประกันตัวของบุคคลที่เป็นผู้ต้องหาผู้ต้องคดี
ครับ
หรือต้องคำพิพากษายังไม่ถึงที่สุดให้มีสิทธิประกันตัวครับ
เอาตรงนี้ก่อนไอ้นี่เห็นเห็นอยู่นะเพราะสามารถให้ครม.ดำเนินการได้ใช่ไหม
อ่า ครับ
คดีความ คดีความจำนวนมากที่เกี่ยวข้องกับม หนึ่งสอง หรือหรือแกนนำในคดีสำคัญเนี่ย
อ่า
อาจเป็นเป้าหมายแรกในการส่งศาลฝากขังตลอด
ตลอดไป
ไม่ให้มีการประกันตัวในชั้นตำรวจ
เออ
นะจึงทำให้เกิดปัญหาแต่หากคณะรัฐมนตรีเห็นอย่างใช้อำนาจรัฐมนตรีนะ
ครับ อืม
มีมตินโยบายที่ชัดเจนก็สามารถประสานงานอัยการได้เพื่อรับมตินโยบายไปพิจารณาว่าจะสั่งฟ้องหรือไม่
อืม
นี่ทำได้เลยเรื่อง
นี่เดินเดินเกมว่าด้วยเรื่องของ
สิทธิ์
สิทธิในการประกันตัวออกมา
ครับ
คราวนี้ผมพาไปดูนี่คุณเชื่อหรือไม่
ครับ
ในอดีตที่ผ่านมาในคดีผู้ต้องหาหนึ่งหนึ่งสองส่วนใหญ่ถ้ามีการ ตั้งข้อกล่าวหา แทบทุกคดีครับอัยการสั่งฟ้องหมดเลย
สั่งฟ้องเลยนะ
สั่งฟ้องเลยต่อมาหลังสมัยรัฐบาลลุงตู่
ครับ
ที่เคยประกาศนั้นน่ะ เวลาศาลพิจารณาตัดสินคดีอย่างหนึ่งอย่างใดในผู้ต้องขังผู้ต้องหาที่เกี่ยวพันเรื่องนี้ส่วนใหญ่จะมีเงื่อนไขพิเศษครับ
เงื่อนไขพิเศษนะ
เงื่อนไขพิเศษคือห้ามกระทำการแบบนี้อีก
ซึ่งการเคลื่อนไหวของ พรรคก้าวไกลล่าสุดว่าด้วยสิทธิประกันตัวเนี่ยเขาเหมือนจะย้อนไปเหมือนกันนะ
อ่า อ่า
ย้อนเพื่อไทยตอนนั้นตอนหาเสียงเองเนี่ยก็พูดเรื่องนี้เหมือนกันไม่ต่างจากก้าวไกลนะ
โดนขอดเกล็ด
โดนขอดเคล็ด <laughs> ย้อนไปดูตอนหาเสียงจุดยืนทางการเมืองเกี่ยวกับดีหนึ่งหนึ่งสอง
อืม
ทันทีที่เราเป็นรัฐบาล
อ่า
เราจะขอความเมตตาจากศาลที่มีน้องๆที่ไปติดคุกอยู่หรืออะไรอย่างเนี้ย
อ่า
ให้พิจารณาว่าอย่างไรต่อเนี่ยอันเนี้ยคือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยไม่ได้ความสุขเรื่องนี้มันต้องคิดว่าคนที่ฟ้องได้สำนักพระราชวังไหม
นี่คุณแพทองธารเป็นคนพูดหาเสียงในตอนนั้น
ถ้าเราเป็นรัฐบาลนี้ท่านนายกเศรษฐาตอนนั้น
อ่านายกเศรษฐาว่ายังไง
ถ้าเราเป็นรัฐบาลนะเรื่องแรกที่เราต้องต่อสู้คือการให้ประกันตัว
อืม
นะเพื่อที่ทางให้น้องๆจะได้ออกมาต่อสู้ได้อย่างเป็นธรรมและจะได้ไม่เสียการเรียนด้วย
นี่คือท่าทีในขณะนั้นแต่ปัจจุบันมันมีความยากลำบากมากขึ้นเพราะอะไร
ครับ
เพราะส่วนใหญ่แล้วคดีนี้ถ้าศาลพิจารณาเมื่อไหร่ศาลจะมีเงื่อนไขหมดเลย
ครับ
และส่วนใหญ่ผู้ที่ถูกกล่าวหาหรือผู้ที่ถูกฟ้องล้วนแล้วแต่จำคุกหมดเลย
อ่ะท่าทีของเพื่อไทยเป็นยังไง
เพื่อไทยถามว่าเอาจะเอาด้วยหรือไม่ล่ะ
กับไหน
กับนิรโทษกรรมอ่ะที่บรรจุหนึ่งหนึ่งสองไป
เอาด้วยเฉพาะนิรโทษกรรมครับแต่ไม่เอาหนึ่งหนึ่งสอง
อ่า เอาพรรคร่วมรัฐบาลที่ฝั่งอนุรักษ์นิยมเอาด้วยไหม
ไม่เอาหนึ่งหนึ่งสอง
เพราะฉะนั้นคนที่ขับเคลื่อนหนึ่งหนึ่งสองเข้าไปนิรโทษกรรม ขนาดโลมอยู่ในเป็นรองประธานยังเหนื่อยเลย
<laughs> เออ
นี่คือจุดหักเหที่สุดครับ
ครับ
และอย่าลืมอีกตัวหนึ่งนะท่าทีของเพื่อไทยมันส่งสัญญาณไปถึง อนาคตทางการเมืองของเพื่อไทยด้วยนะ
ใช่ไหมมันเกี่ยวใช่ไหม
มันเกี่ยวนะ
โอ้ต้องคิดหลายชั้นนะ
คิดหลายชั้น
<laughs> แต่แต่
เพื่อไทยบอกว่าเรื่องนิรโทษกรรม ไอ้ตรงเนี้ย ไม่เอาหนึ่งหนึ่งสองก็ไม่เอาเดี๋ยวจะเกี่ยวพันคุณทักษิณ
เออใช่ไหม
เห็นไหมล่ะ
โอ้จริงนะ
เพราะฉะนั้นการเดินเกมนิรโทษกรรมมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง มันยากเข้าไปทุกทีสำหรับก้าวไกลจึงเบนเข็มออกมาว่าด้วยเรื่องสิทธิการประกันตนการประกันตัวของบรรดาผู้ต้องคดีครับ
เพื่อให้ผู้ที่ถูกผู้ต้องคดีกับมาตราหนึ่งสองนั้นได้ออกมาต่อสู้
อืม
ในคดีของตัวเองฮะ